สวัสดีคุณหนูหนูทุกคน วันนี้ Dream Land เล่านิทานก่อนนอน ขออนุญาต มาส่งคุณหนูหนูทุกคนเข้านอน พร้อมกับนิทานเรื่อง รักการอ่านหนังสือ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจีและภูเขาสูงใหญ่ มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ น้องแอม เธอเป็นเด็กที่น่ารัก และขี้เล่น รอยยิ้มของเธอทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกอบอุ่นใจ แต่สิ่งที่ทำให้น้องแอมแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆ คือ ความรักในการอ่านหนังสือ แม้ว่าคนในหมู่บ้านจะใช้เวลาว่างไปกับการเล่นกีฬา หรือการทำงานในไร่นา แต่สำหรับน้องแอมแล้ว หนังสือคือ เพื่อนรักที่ไม่เคยทิ้งเธอไปไหน ห้องสมุดของหมู่บ้าน เป็นสถานที่โปรดของเธอในทุกๆเย็น หลังจากที่เธอเล่นกับเพื่อนๆเสร็จแล้ว น้องแอมจะรีบไปที่ห้องสมุดเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน ห้องสมุดนี้อาจจะไม่ใหญ่โตนัก แต่กลับเต็มไปด้วยหนังสือมากมาย ตั้งแต่หนังสือนิทานสำหรับเด็ก ไปจนถึงหนังสือที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโลก และจักรวาล แม้ว่าห้องสมุดจะค่อนข้างเงียบสงบ และมีหนังสือไม่มากนัก แต่น้องแอมก็สามารถหาโลกใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นจากการอ่านหนังสือเหล่านั้นได้ทุกครั้ง ทุกครั้งที่น้องแอมนั่งลงกับหนังสือเล่มโปรดของเธอ เธอได้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเอง ได้เดินทางไปในโลกที่แตกต่างออกไป ในโลกที่มีทั้งมังกรและเจ้าหญิงที่กล้าหาญ ในโลกที่เต็มไปด้วยป่ามหัศจรรย์ และการผจญภัยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด บางครั้งเธอก็หลงไปในเรื่องราวที่ตื่นเต้นจนไม่อยากหยุดอ่าน จนบางครั้งดวงอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่เธอก็ยังไม่สามารถวางหนังสือเล่มนั้นได้ เพื่อนๆของน้องแอมที่มักจะเห็นเธอนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุดเสมอ เพื่อนๆเริ่มสงสัยว่าทำไมแอมถึงชอบอ่านหนังสือขนาดนี้ พวกเขาเริ่มมองเห็นว่า น้องแอมไม่เพียงแค่มีความสุขกับการอ่านหนังสือ แต่เธอยังได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆอยู่เสมอ ทั้งเรื่องราวของตัวละครที่เธอรัก และของโลกที่เธออยากไปสัมผัสด้วยตัวเอง วันหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งของน้องแอม ก็ไม่ทนที่จะเห็นน้องแอมนั่งอ่านหนังสือคนเดียว เธอจึงเดินเข้าไปถามแอมว่า แอม ทำไมเธอถึงชอบอ่านหนังสือจังเลย มันสนุกจริงๆ หรือ น้องแอมได้ตอบว่า หนังสือเป็นเหมือนประตูที่เปิดให้ฉันได้เดินทางไปในที่ต่างๆ โดยไม่ต้องออกจากบ้านเลย หนังสือไม่เพียงแต่ทำให้ฉันสนุก แต่มันยังช่วยให้ฉันเข้าใจโลกได้ดียิ่งขึ้น หนังสือเป็นเหมือนกับการที่เราสามารถไปเยือนที่ต่างๆ ได้ผ่านตัวอักษร ทุกครั้งที่เปิดดูหนังสือ ฉันก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเห็นโลกในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพื่อนๆของเธอจึงเริ่มสนใจ และอยากลองอ่านหนังสือดูบ้าง แต่บางคนก็รู้สึกว่าการอ่านหนังสืออาจจะน่าเบื่อ หรือไม่รู้จะเริ่มอ่านจากที่ไหนดี น้องแอมจึงเสนอไอเดียให้เพื่อนๆฟังว่า ทำไมเราไม่ลองอ่านหนังสือด้วยกันดูล่ะ น้องแอมแนะนำ เราจะเลือกหนังสือที่สนุก และไม่ยากจนเกินไป แล้วมานั่งคุยกันหลังจากอ่านเสร็จ ว่าทุกคนได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวในหนังสือบ้าง เพื่อนๆของน้องแอมตกลง และพวกเขาก็เริ่มมาอ่านหนังสือร่วมกันในทุกๆวัน หลังจากเลิกเรียน พวกเขาต่างเลือกหนังสือที่ตัวเองสนใจอยากอ่าน บางคนเลือกอ่านนิทานที่มีเนื้อหาสนุกสนาน บางคนเลือกอ่านเรื่องราวผจญภัยที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และบางคนก็เลือกอ่านหนังสือที่ให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ และสัตว์ต่างๆ พวกเขาค่อยๆเข้าใจว่า การอ่านหนังสือไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อเลย แต่กลับกันมันเป็นการเปิดโลกกว้างให้พวกเขาได้เห็นสิ่งใหม่ๆ ได้ฝึกจินตนาการ และได้สนุกไปกับเรื่องราวที่อ่าน วันหนึ่ง พวกเขาได้อ่านหนังสือเรื่อง การผจญภัยของเจ้าหญิงในป่ามหัศจรรย์ ที่เล่าถึงการเดินทาง ของเจ้าหญิงคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคและศัตรู แต่ในที่สุดเธอก็สามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ ด้วยความกล้าหาญและสติปัญญา เมื่อพวกเขาอ่านจบพวกเขาก็เริ่มตั้งคำถามและพูดคุยกัน ถ้าเราเป็นเจ้าหญิงเราจะทำยังไงกันนะ เพื่อนคนหนึ่งถาม ถ้าเป็นฉันฉันคงจะใช้สติ และคิดหาทางออกจากปัญหานั้นก่อน อีกคนตอบ การอ่านหนังสือทำให้พวกเขาไม่เพียงแต่สนุกสนาน แต่ยังช่วยให้พวกเขาคิดไตร่ตรอง และเรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตจริง ทุกครั้งที่พวกเขาอ่านหนังสือ พวกเขาจะไม่แค่สนุกไปกับเนื้อเรื่อง แต่ยังได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาตัดสินใจจัดกิจกรรมเล็กๆ ขึ้นที่ห้องสมุด เพื่อแบ่งปันความรักในการอ่านหนังสือให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน พวกเขาเล่าเรื่องราวที่ชื่นชอบจากหนังสือที่อ่าน และเชิญชวนให้เพื่อนๆคนอื่นๆ มาร่วมอ่านหนังสือด้วยกัน งานนี้ได้รับความสนใจจากทุกคนในหมู่บ้าน และมีเด็กๆมาร่วมงานกันอย่างมากมาย หลังจากกิจกรรมนี้ หมู่บ้านเล็กๆ ก็เริ่มเต็มไปด้วยเด็กๆที่รักการอ่านหนังสือ ทุกคนมีหนังสือโปรดของตัวเอง และพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่าการอ่านหนังสือ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีความรู้ แต่ยังเป็นการเปิดโลกกว้างให้เราได้พบกับสิ่งใหม่ๆ และได้สนุกไปกับการผจญภัยในโลกของตัวอักษร เมื่อเวลาผ่านไป ห้องสมุดก็กลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนในหมู่บ้าน จะไปเยือนกันเสมอ บางคนไปเพื่ออ่านหนังสือ บางคนไปเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือที่อ่าน ทุกๆ ครั้งที่มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับหนังสือ ทุกคนจะรู้สึกเหมือนกับว่า พวกเขากำลังเดินทางไปในโลกใหม่ๆ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด น้องแอมและเพื่อนๆของเธอรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้เห็นหมู่บ้านของพวกเขา กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเด็กๆ ที่รักการอ่านหนังสือ และพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่า การรักการอ่านหนังสือนั้น ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรารู้จักโลกมากขึ้น แต่ยังช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นอีกด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การอ่านหนังสือ ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความรู้ และทักษะในการคิด แต่ยังเปิดโลกกว้าง ให้เราได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ และการผจญภัยที่ไม่มีที่สิ้นสุดในโลกของตัวอักษร Dream Land เล่านิทานก่อนนอน ขอให้คุณหนูๆทุกคน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ